ปล่อยไว้นานเป็นปีไม่มีใครดูแล สายต่างๆบนเสาไฟฟ้าบริเวณแยกกลางเมืองเชียงรายพันกันยุ่งเหยิงไม่เป็นระเบียบ บางสายขาดห้อยดูน่าหวาดเสียว เสี่ยงเกิดอันตรายต่อชาวบ้าน หลังได้รับแจ้งจากอาสาร่วมด้วยช่วยกันเชียงราย 010 ว่าสายต่างๆบนเสาไฟฟ้าบริเวณแยกรพช.ซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายห้อยระยงระยางจนดูน่ากลัวทีมศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดเชียงรายจึงลงพื้นที่ตรวจสอบโดยสภาพที่เห็นคือสายต่างๆถูกปล่อยทิ้งไว้ยุ่งเหยิงแม้จะมีร่องรอยพยายามมัดจัดเก็บแต่ก็มีหลายเส้นหย่อนและขาดห้อยจนดูน่ากลัวจากการสอบถามข้อมูลทราบว่าเคยมีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บจากสายต่างๆเหล่านี้จึงนำถุงพลาสติกและเชือกฟางไปติดไว้เป็นจุดสังเกตไม่ให้เข้าใกล้นายชูเกียรติเหลืองโสภาพันธ์อาสาร่วมด้วยช่วยกันเชียงราย 010 และยังเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการสมาคมสิริกรเชียงรายบรรเทาสาธารณภัยที่ร่วมลงตรวจสอบพร้อมอาสาร่วมด้วยช่วยกันเชียงราย 015 และลูกชุดสมาคมให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าจุดนี้อยู่ใกล้ทางเข้าออกของสมาคมจึงได้เห็นสายต่างๆถูกปล่อยทิ้งไว้แบบนี้มานานร่วมปีแต่ก็ไม่มีหน่วยงานเข้ามาแก้ไขเกรงว่าหากมีลมพัดแรงสายอาจจะขาดหล่นกีดขวางการจราจรเป็นอันตรายได้
ก็สายไฟเนี่ยทางเราสังเกตการมาตลอดเพราะว่าทางศูนย์ของเราสมาคมศิริกรต้องเข้าไปข้างในนะครับแล้วตอนนี้สายไฟมันระยงระยางเราก็ไม่รู้ว่าเป็นสายอะไรบ้างนะครับแล้วบางทีเกิด ลมแรงนะครับฝนตกแรงมันพัดตกลงมาแล้วครับทำให้การจราจรหรือว่าทำให้รถที่สัญจรไปมาครับเกิดอุบัติเหตุได้ครับก็อยากให้ทางไฟฟ้าหรือว่าทางที่ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ ยกสายไฟแล้วก็เรียงลำดับสายไฟให้เป็นระเบียบนะครับเพื่อการเข้าออกการสัญจรของประชาชนนะครับที่ใช้รถใช้ถนนกันนะครับ
ทีมงานศูนย์จึงประสานไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงรายมีคุณอรวรรณมโนสมุทรเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องและจะนำรายงานต่อนายบุญธรรมทองสิริไพโรจน์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงรายเพื่อหาทางแก้ไขโดยเร็วซึ่งจากนี้ศูนย์ประสานงานร่วมด้วยช่วยกันจะเร่งติดตามและนำความคืบหน้ามารายงานให้ทราบอีกครั้งฝากกันด้วยนะครับพบเห็นจุดเสี่ยงจุดอันตรายแบบนี้ให้ใช้ความระมัดระวังให้มากช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้และที่สำคัญร่วมแจ้งเตือนมาได้ที่สายด่วนร่วมด้วยช่วยกันโทร 1677 ช่วยกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยและน่าอยู่